ปลาอุ้ยแหวกว่ายดำน้ำค่ะ สวยงามจังเลย สวยงามตามธรรมชาติของน้องปลาค่ะ สวยจังเลย นู่นไปนู่น ปลาไม่ยอมมาค่ะ มาแล้ว โอ้ยปลา ปลาไม่ยอมมาค่ะ มาแล้ว โอ้ยปลา น่ารักมาก น้ำก็ใส ใสมากเลย น้ำใส เห็นตัวปลา ปลาแหวกว่ายไปมาดูน้ำก่อน มีหิน น่ารักมาก น้ำก็ใส ใสมากเลย น้ำใส เห็นตัวปลา สวยจัง อยู่ไกลๆ ชมปลากัน ไปแล้ว ทุกท่าน สวยมากเลยนู่น ไกลๆก็สวย ความสุขค่ะอยู่รอบตัวอยู่กับธรรมชาติ ทุกท่าน สวยมากเลยนู่น ไกลๆก็สวย ความสุขค่ะอยู่รอบตัวอยู่กับธรรมชาติ ทุกท่านค่ะ สวยจังเลย เขามาว่ายเล่นไปแล้ว ทุกท่านค่ะ สวยจังเลย เขามาว่ายเล่นด้วยหินก็สวยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ระหว่างรอน้องปลามานะคะ เราก็ดูหินสวยๆก่อนค่ะ สวยมากเลย มีหลายสี ปลาสวยงาม สวยจังเลย เขาดำน้ำแล้วนั่นนะคะ ปลาสวยงาม สวยจังเลย เขาดำน้ำแล้วนั่นนะคะ สวยงามตามธรรมชาติของน้องปลาค่ะ สวยจังเลย นู่นไปนู่น สวยงามตามธรรมชาติของน้องปลาค่ะ สวยจังเลย นู่นไปนู่นท่าน สวยมากเลยนู่น ไกลๆก็สวย ความสุขค่ะอยู่รอบตัวอยู่กับธรรมชาติ ปลาตัวใหญ่มากเลย สวยจังเลยค่ะ เห็นไหมคะปลามีหลายลายเลยค่ะน้ำ สวยยังจังเลย นู่นตัวนั้นว่ายไปแล้ว นี่เห็นไหมคะ สีเหลืองนวลอู้ยสวยจังเลย เขาน่ารักมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะปลาสวยงามว่ายกันเต็มเลย สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะมีสีส้มสี สวยจังเลยขอบคุณนะคะน้ำสวยยังจังเลย นู่นตัวนั้นว่ายไปแล้ว นี่ค่ะปลาสวยงามว่ายกันเต็มเลย สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะมีสีส้มสี น่ารักมาก น้ำก็ใส ใสมากเลยน้ำใส เห็นตัวปลาสีส้มสีขาวสีเหลือง สีชมพูอู้สวยงามจังเลยมาแล้วค่ะปลาอู้สวยจังเลย อยู่ตรงนู้น ยังไม่ว่ายมาเลย <laughs> ปลาตัวใหญ่มากเลยสวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมออุ้ยอุ้ยตรงนี้ก็มาค่ะมาใกล้ๆสวยจังเลย นู่น น้องปลาอยู่ท่าหนึ่งค่ะ สวยจังเลย เขามาว่ายเล่นสวยงามตามธรรมชาติของน้องปลาค่ะ สวยจังเลย นู่นไปนู่นนี่ค่ะปลาสวยงามว่ายกันเต็มเลย สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะมีสีส้มสีสวยงามตามธรรมชาติของน้องปลาค่ะ สวยจังเลย นู่นไปนู่นนี่ค่ะปลาสวยงามว่ายกันเต็มเลย สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะมีสีส้มสีตรงนู้น ยังไม่ว่ายมาเลย <laughs> ตรงนู้น ยังไม่ว่ายมาเลย <laughs> ทุกท่าน สวยมากเลยนู่น ไกลๆก็สวย ความสุขค่ะอยู่รอบตัวอยู่กับธรรมชาติ ไปแล้ว ด้วยหินก็สวยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ระหว่างรอน้องปลามานะคะเราก็ดูหินสวยๆก่อนค่ะ สวยมากเลย มีหลายสี นี่ค่ะ ปลาสวยงามว่ายกันเต็มเลยโอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ มีสีส้มสีนี่ค่ะ ปลาสวยงามว่ายกันเต็มเลยโอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ มีสีส้มสี นี่เห็นไหมคะ สีเหลืองนวลโอ้ยสวยจังเลย เขาน่ารักมากเลย นี่ค่ะ น่ารักมาก น้ำก็ใส ใสมากเลย น้ำใส เห็นตัวปลา ไปแล้ว ปลาแหวกว่ายไปมาดูน้ำก่อน มีหินสวยงามตามธรรมชาติของน้องปลาค่ะ สวยจังเลย นู่นไปนู่นที่รับชม ปลาสวยงาม อุ้ยดูอีกตัวหนึ่งเขาว่ายมาใกล้ๆอู้สวยจังเลย สวยมาก ปลาตัวใหญ่มากเลย สวยจังเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปลามีหลายลายเลยค่ะ ปลาสวยๆงามๆ น่ารักมาก น้ำก็ใส ใสมากเลย น้ำใส เห็นตัวปลา สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ปลาสวยงามว่ายกันเต็มเลย สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ มีสีส้มสีท่าน สวยมากเลยนู่น ไกลๆก็สวย ความสุขค่ะอยู่รอบตัวอยู่กับธรรมชาติ สวยจัง อยู่ไกลๆ ชมปลากันด้วยหินก็สวยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ระหว่างรอน้องปลามานะคะเราก็ดูหินสวยๆก่อนค่ะ สวยมากเลย มีหลายสีสวยจังเลย นู่น น้องปลาอยู่ ปลาสวยๆงามๆ ปลาสวยๆงามๆ สวยจังเลย นู่น น้องปลาอยู่ปลาอุ้ยแหวกว่ายดำน้ำค่ะ สวยงามจังเลย สวยงามตามธรรมชาติของน้องปลาค่ะ สวยจังเลย นู่นไปนู่น น่ารักมาก น้ำก็ใส ใสมากเลย น้ำใส เห็นตัวปลา สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก น้ำก็ใส ใสมากเลย น้ำใส เห็นตัวปลา น้ำ สวยยังจังเลย นู่นตัวนั้นว่ายไปแล้ว <laughs>